อันนี้เป็นหน้านางสำหรับหน้านางหน้าลายนะคะสำหรับแปะด้านบนนะ มันก็จะยาวๆแบบนี้นะเราก็ตัดมา1ความยาว1ความยาวหักไป2เซนติเมตรนะคะ ความยาวอยู่ตรงนี้เนาะเราหักทิ้งไป2เซนติเมตรนะ แล้วเราก็จะเอามาต่อกับอันนี้ เอามาต่อกับอันนี้ หน้านางลายมันจะเป็นแบบนี้เนาะลายเชื่อมกันแต่ทีนี้มันจะต้องพลิกออกมาเนาะเราจะกลับด้านแบบนี้นะ เอาด้านผิดมาต่อกับด้านถูกแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ พอเราใส่เป็นตัวแล้วมันก็จะพลิกออกมาแบบนี้ นะด้านถูกมันก็จะมาอยู่ด้านถูกแบบนี้นะคะ เอาด้านผิดกับด้านถูกต่อกัน นี่เนาะ อย่าลืมนะคะ หักทิ้งด้วย2เซน เวลาเราเย็บเป็นตัวแล้วอ่ะมันจะอยู่ใต้รอยต่อรอยต่อเราจะอยู่ตรงนี้เนาะ รอยต่อเสื้อจะอยู่ตรงนี้เวลานั้นเราก็เย็บกด เนาะ เย็บกดด้านบน นี้นะ มันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เราก็ทำยาวสัก17 นิ้วเนาะเผื่อเย็บแล้วก็ประมาณ18เนาะเผื่อเย็บ ความยาวทั้งหมด17 นิ้ว นี่นะ อันนี้เราก็แบบนี้ เดี๋ยวเราไปฝั่งโน้น เราก็รีดมันออก นี่นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะแต่แม่หม่องจะเอาไปปักก่อนนะยังไม่เย็บแปะใส่กับ ชุดนะคะ ชุดหน้านางก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แบบนี้ แม่หม่องเอามาแปะ ใส่ นี้นะ นี่รอยต่ออยู่ตรงนี้เราก็ขยับ เอาความยาวด้านชายเป็น ความยาวด้านชาย วางไว้อย่างนี้ เวลาเย็บเสร็จแล้วเราก็ นี่แบบนี้ มา โอเค เรียบร้อย